สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังนะคะ ตอนนี้ลูกชายกำลังกินข้าว แต่ว่าเทน้ำลงพื้นจ้า แล้วก็เอิ้นแม่มาเบิ่งเนาะว่าผลงานดีเลิศที่หนึ่งนะคะ แล้วก็รื้อของนะจ๊ะ ตื่นมาเจ็ดโมง
ไปไปให้แม่ถอดเสื้อ
รื้อเสื้อผ้าออกมาเล่น มาเล่นอยู่ครัวกับแม่ แม่กำลังเฮ็ดกับข้าวให้พ่อกำลังเฮ็ดกับข้าวนะจ๊ะ
เอามามา
รื้อของมาเล่นบ่ได้สนจ้า นี่จ้ารองเท้าแม่ แกะมาใหม่นางก็เอามาเล่นค่ะ ตอนนี้ เช้านี้ก็จะเป็นบะหมี่จ้า บะหมี่แล้วก็ไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีผักนิดหน่อย ก็จักสิพากย์เป็นภาษาใด คันถ้าเว้าพื้นมันก็ต้องเว้าเป็นภาษาอีสานเนาะ มันค่อยมัน มันค่อยม่วน มันก็เก่งอะจ้า มันเก่งที่หนึ่งลูกนะ เวลาแม่ย่างเข้ามาใกล้นี่ย้านเด้ ทำเป็นคือบ่มีอิหยังเกิดขึ้นพู้นแหล้ว หยิบข้าวมากินทำเป็นเด็กเรียบร้อยเนาะ แต่ว่าความจริงนี่มึนอยู่ว่าซั้น ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
เห็นไหม
แล้วก็ที่หนึ่ง การันตีด้วยผลงานรื้อบ้านปีนหน้าต่างจ้า เลิศ
กาแฟนี่กาแฟกินไม่ได้ขม ขม